ไปเลย มันจะเป็น ทางโหดมากๆครับโหดมากๆต่อให้สองอ่างขาง สองอ่างขาง สามภูหลงถางภูชี้ฟ้ายังไม่เท่าเส้นนี้เลย
อ๋อนี่ไงทางแคบๆเลย
แคบที่สุดด้วย แล้วก็เนี่ยหลงมา
รถสวน
<laughs> แคบมากแล้วก็ชันมาก แล้วก็คดมาก มัน มันไม่ ไม่ใช่ทางหลักเป็นทางความมั่นคง ของ ชายแดนระหว่าง ไทยพม่า ที่แน่ๆคือ
เจออุปสรรค
หลงหลง หลงเข้าไป ไอ้ ดอยผ้าห่มปกอีกด้านด้านเรียกว่าดอยลางลางลานกลางเต็นท์ดอยลาง ดอยลานนี่หูผมยังอื้ออยู่เนี่ย พูดไม่รู้เรื่อง <laughs> คดมาก คดคด คดแล้วแคบแล้วก็ ชัน นะครับ ชันมากๆนี่ผม ลงมา <laughs> ขับขาลงมานี่ ยี่สิบนาทีแล้ว มันก็ยังยังเป็นทางลงอยู่เลย ทางขึ้นไม่ต้องห่วงสุดยอด <laughs> มันมันแคบมาก ครับเลยต้องต้องใช้เสียงแต่เตือน หูหูอื้ออีกแล้วคงจะขึ้นอีกแล้ว มัน ไม่มีในแผนที่ทางหลวง นะครับไม่มีในในในแผนที่ทางหลวง
อ๋อระวังระวัง
เป็นทาง ความมั่นคงระหว่างชายแดนไทยกับพม่านะครับ ก็ เพราะว่าทหารไทยใจดีครับ ผ่านตั้งแต่ ด่านแรกๆเข้ามาสี่ด่านแล้ว บางทีเจอต้นไม้ล้มขวางทางก็ต้องไปตัดไปวินกัน นะครับ นี่ก็น่าจะลงถึงพื้นราบไปแล้ว แต่ก็ผ่านอุปสรรคมาเยอะแต่ก็ยังไม่รู้ข้างหน้าเป็นยังไงนะครับ จุดหมายจริงๆของเราก็คือว่าอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกแต่พิมพ์แค่ว่าดอยผ้าห่มปกอะไรเนี่ยมันจะไป อีกคนละทางเลย มันมี มันมีหลายหลายส่วนของผ้าห่มปกนะครับเพราะมันกว้างใหญ่สูง นะครับ เนี่ยหูยังอื้อ ก็สภาพทางก็คืออย่างนี้ แถบนี้เออมีคนลอยคนมาถางบ้างแล้ว มันเป็นทางที่ไม่มีหมายเลขไม่มีอะไรในในในแผนที่ นะครับ นี่น่าจะถึงฐานทหารอีกหนึ่งฐานแล้ว
นี่ไงฐาน
ไม่มีคนเฝ้าผมก็ผ่านแล้วล่ะ
ผ่านไป
เพราะว่าทางเบื้องบนคงแจ้งมาแล้วนะครับก็ ที่บอกว่าพี่น้องทหารไทยใจดีเพราะอะไร ให้ผมผ่านตั้งแต่ด่านแรกเข้ามาเลย <laughs> ถ้าไม่ให้เข้าผมไม่ตก <laughs> เอาด่านแรกผ่านด่านที่สองเขาก็ให้นะครับ ด่านที่สามเขาก็ให้เขาตรวจสอบแล้วถ่ายรูปแล้วอะไร <laughs> เข้ามาสองด่านก็ถึงลานกลางเต็นท์ดอยลางเรา เราก็ไม่ คือจริงๆแล้ว ผมพอใจตรงจุดนู้นแต่ทางแฟนนี่กลัว มันไม่มีคนเลยแต่ลานสวยมาก เป็นลานกลางเต็นท์ที่สวยมากแต่ผมไม่ได้รีวิวนะครับถ่ายรูปไว้นิดหน่อย นะครับมีห้องน้ำอยู่สองห้องด้วยแต่ไม่มีคนเพราะว่าไอการเข้าไปคงจะค่อนข้างยาก นะครับก็เลยไม่มีนักท่องเที่ยวเข้าไปถึง นะครับเจ้าหน้าที่อุทยานก็เลยไม่มีด้วยนะผมดูเดินดูแล้วก็ไม่มีเจ้าหน้าที่อุทยานอยู่ ครับก็สวัสดีก่อน นะครับแค่นี้เดี๋ยวก็ <laughs> ไม่รู้ว่าคืนนี้จะไปถึงหรือเปล่าวันนี้ครับดอยผ้าห่มปกอุทยานแห่งชาตินะครับ